อืม
เปิดตรงพี่น้อง โอ
อืม้
หอมขนาด อ๋อ โอ้ คนคน โอ้หอมขนาด
อืม
ติดหม้อใหม่ๆมา
ว่าบ่ไหม
ใหม่ใหม่เนาะ ใหม่เลย
อืม พอดีเลย
สุดท้ายใส่ผักด้วยบาดโอ้
ต้นหอม ต้นหอมผักชีไปเรื่อย ใส่หมดเลย
เผา
ลงท้ายด้วยกะเพราเลย
ใบมะกรูดพี่น้องใส่เบิดเลย
อืม หอมหอมเลย อืมเอาพี่น้องตอนไก่
เออ
พูดแต่ผักบาดนี้
เดี๋ยวก็ยก
อืมตอนไก่ เปื่อยเป็นเปื่อยเลย
ตักก็บ่เลย
อืม
โอ้ มาพี่น้องโอ้ยคุณน่ะ โอ้ โอ้ย เต็มหม้อเลย สองตัว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้ครับมากับน้องพี่น้อง
เหลืองห้อยๆครับผม
นั่นเลี้ยงอ้อยหอยมื้อก่อนกินข้าวแซ่บๆเอามีพี่น้องถามหาหลายคนเอามานี่กินเลยเฮาน้อง ได้ อัน หยังเกาะ
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำพี่น้องพุ่นน่ะอู้เบิ่งเด้ออู้เด้ออุ้ย ไปเปื่อยเลยไก่บ้านพุ่นน่ะโอ้ตับตับ กินสองคนกับน้องมื้อนี้ยายร้อยบ่ได้มากินน้ำเพิ่นปวดแขวว่าซั่น <laughs> เอากินเลยเฮาใส่เลยข้าวเหนียว ใส่เลยเฮาอืม
อืม
อืม บอกแล้วเนาะ
สุดยอดขนาดเลย
อืม
อืม
เนาะ อืม
สุดยอดใบอ่อนเลย
อืมสุดยอดคือใบอ่อนบ่ เนาะ
แซ่บดีขนาดเนาะ
อืม
เครื่องมันถึง
เครื่องมันได้ สุดยอดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มันนี้เอิ้นมากินโดยเฉพาะได้มันเนี่ย <laughs> ไก่มันไก่บ้านพี่น้องมันขนาด อืม น้อง ตับตับ ตับไก่เอาไว้ให้ยายเรากันนะ <laughs> ไว้ให้ยายเรากันเด้อ ตับไก่ โอ้ หอนเลยดิเนี่ย
เปื่อยดีขนาดเลย
อืม หอมพี่น้อง สูตรใส่ สองน้ำ เอาสองน้ำคิดว่ามันจะบ่เปื่อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าไก่เป็นไก่บ้าน คล้ายๆพันธุ์ผสม คือไก่เนื้อนำเนาะ
เป็นไก่อ่อนนำ
ไก่อ่อน
เปื่อยไว
มันหลาย ลองเบิ่งพี่น้องสูตรนี้แซ่บ
ผักอยู่ไสเบิดเนาะ
คักขนาดวะ บ่ต้องใส่แจ่วเลย บ่จะเอาแจ่วมากินนำพี่น้องบ่ต้องเลยนัวมันนัวแล้ว
แม่น
นัวแฮง สองตัว อืมหอมแฮง นัวดีแฮง ฮู้อยู่บ่มื้อนั้นเขาเบิ่ง คนเบิ่งเป็นล้านเด้ ฮะ คนเบิ่งเป็นล้านในมื้อนั้นกิน
คลิป
อูปลาซิวอะ
โอ้
อูปลาซิวกับตำบักถั่วน่ะ <laughs> คนเบิ่งเป็นล้านว่าซั่นโอ้
เพิ่นสิบ่
มาเลยพี่น้องเอิ้นมากินเลยนี่นี่
เพิ่นสิบ่ขึ้น
มีคนตามหาหลาย น้องมาแล้ว เอาอิ่มเลยนี่เต็มถาดเลย สองตัว
ให้สมใจเลย <laughs>
อืมเอาสมใจเลย <laughs> ดราม่าก็หลายหลาย ก็ขอบคุณน้ำพี่น้องที่เขามาเบิ่งเนาะ ก็เรื่องธรรมดาแหละ แม่นบ่ เด้อเฮ้ย ธรรมดาแหละ คนมันสิดังเนาะเฮ็ดได้น่ะ <laughs> อืม มันนี่ขนาดวะ เอามันอิ่มเฮา กินอยู่เถียงนา ร้อนแห้งมันอากาศ
ลมอยู่หั้นลมร้อน
อืม มือล่มแล้วตอนนี้มันร้อนร้อนเอา อืม
อืมคือจังว่ามัก <laughs> เรามักเลยพี่น้อง
นักตีนบ่
<laughs> โปรตีนราคา
ตีนไก่บ้านมันจะบ่คือตีนไก่ไก่พันธุ์เลยพี่น้อง ไก่เหนือมันบ่ไก่เหนือจุดหลายเนาะ
แม่น
อันนี้เหนือมันบ่ลอยหลาย อืม กินยากมันบ่คือไก่ ไก่เนื้อ
ผักคือยังใส่บักหลายนี่
หึ
มันอยู่ข้างล่างหมดเลย
หดลง เออแต่ว่ามันบ่ไหม้พี่น้อง เฮาเฮ็ด เนาะมันบ่ไหม้เพราะว่ามันถืออายมันเนาะ
ไอน้ำมันดันขึ้น
ไอน้ำตกลง ก็มีน้ำเหมือนเก่าที่แรกบ่มีน้ำเด้ นัวดีขนาดนั้น กินหลายเฮามันเบิดเด้ <laughs> หอมไปกับเฮา กินไปมากอิ่มเลย
เริ่มสิอิ่มแล้ว
เริ่มอิ่มเลยมันหลาย
หลายหลาย
สองตัวพี่น้อง กินบ่เบิดดอกเอาไว้กินแลงเนาะ เอาไว้กับแกล้ม โอ้ คักเลย เอามันอิ่ม อิ่มอ่ะโอ้ตัวแซ่บว่ะ กินตัวแซ่บเลย
ครับลุงหลวน
ช่องเหลืองไอ้หอยพี่น้องฝากพี่น้องไปกดติดตามมันด้วยนะครับน้องอยู่ร่วมกันกับผมนี่แหละนะครับก็ฝากน้ำเหลืองอ้อยหอยเดี๋ยวผมจะว่างลิงก์ไว้เนี่ยใต้คอมเมนต์เนาะ ช่องเหลืองอ้อยหอย นะไม่ยังฝากเรื่องเนาะอันพี่น้องบ่ บ่มีเนาะ
บ่มี
เอาซ้ำไปเนาะกะ มันหลายพอพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปกินอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินเล่นอีกทีนึงขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับไก่ใต้น้ำเป็นไก่บ้านไก่บ้านเหมือนจะว่าไก่ผสมนะพี่น้องไก่ตัวนี้
ไก่สามสามสามสายพันธุ์
ก็ กามกามไก่สามสายพันธุ์แมนก็ว่าได้มันเนื้อมันมัน มันออกเป็นหนุ่มๆมันๆเนาะ
ครับ
เอาค่ะทางกินสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ